เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมท่านเลยนะครับผมก็วันนี้เนี่ยอยู่ผม Xzis กันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนก็วันนี้เนี่ยผมจะทำการมาเติมหน้ากากไฟนะครับทุกคนก็เป็นกิจกรรมหน้ากากไฟใช่ไหมแต่มันก็มาหลายวันแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะทำการเติมหน้ากากไฟนะครับก็มารีวิวให้ทุกคนดูนะครับว่ามันจะหมดกันทั้งหมดเนี่ยกี่เพชรนะครับก่อนที่จะดูเนี่ยพี่ก็ฝากคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมด้วยนะครับผมก็ทุกคนเห็นไหมตอนนี้เนี่ยเพชรพี่มีอยู่แค่เจ็ดเพชรนะครับผมเดี๋ยวพี่เนี่ยทำการไปเติมเพชรกันก่อนนะครับทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันเลยนะครับผมไปอันนี้นะครับทุกคนก็กลับมาแล้วนะครับผมก็เพชรเนี่ยได้ทำการเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนก็เนี่ยอันนี้พี่เติมไปสี่ร้อยแปดสิบบาทนะครับทุกคนสี่ร้อยแปดสิบบาทก็ได้ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะครับอ่า หนึ่งพันแปดร้อย หนึ่งเพชรวอลทุกคนพี่มีอยู่ในตัวเจ็ดเพชรใช่ไหมอืม <coughs> ก็ทำการเติมไปนะครับสี่ร้อยแปดสิบบาทเรามารับอันนี้ก่อนนะครับทุกคนมารับไอ้กิจกรรมเติมเนาะพี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันยังมีอยู่ไหมน่าจะเป็นตรงที่เติมเงินสะสมครบนี่ครับตรงนี้ ทุกคนคอมช้าต้องขออภัยด้วยนะครับนี่ครับเติมสะสมสะสมครบ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยเราได้สองร้อยเพชรนะครับอ่ะรับไป แล้วก็ได้รับอันนี้อีกห้าสิบอ่ะ <coughs> แล้วก็ได้รับอีกสิบเพชรรวมเป็นทั้งหมดสองร้อยเจ็ดสิบเพชรนะครับเอ้ยสองร้อยหกสิบเพชรเออทุกคน เราก็สองร้อยหกสิบเพชรนะครับผมตอนนี้เนี่ยทำการรับหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปทำการเริ่มสุ่มเลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวนี้ขายมาสร้างห้องด้วยนะครับ นี่คืออะไรยังไงอ่ะอ๋อสี่สิบเอ็ดบาทต่อสัปดาห์ได้สองใบนะครับแล้วก็ แปดสิบสองบาทต่อสัปดาห์อ่าได้หกได้หกใบนะครับผมก็ สำหรับใครที่ <coughs> ก็สำหรับใครที่แบบอยากหามาเช่าห้องเล่นก็มาซื้อในนี้ได้นะพี่ว่าเพราะว่าแบบมันก็ไม่ค่อยต่างกับราคาทางร้านเท่าไหร่ใช่ไหมเฮ้ยอันนี้แปดสิบเอ็ดบาทเล่นได้ เล่นได้ไม่อั้นหรอทุกคนเล่นได้ไม่จำกัดหรอแบบนี้มันไม่จำกัดเลยนะ อันนี้คือยังไงอ่ะเฮ้ยช่างมันทุกคนเรามีหน้าที่มารีวิวหน้ากากไฟเนาะอ่ะไปครับเดี๋ยวเราเริ่มไปกันเลยนะครับทุกคนก็เข้าไปที่ Lucky Royale นะครับ Lucky Royale เออตอนนี้พี่มีอยู่ สองพันหกสิบแปด เพชรนะครับผมแล้วก็มากดตรงที่ว่าแก๊งหน้ากากไฟนี่เดี๋ยวจะเริ่มสุ่ม สิบห้า เพชรก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเอาเศษเพชรหกสิบแปดเพชรออกก่อนแล้วกันนะครับผมไปเริ่มสุ่มเลย นี่มาดูครั้งแรกนะครับผมได้ไหมเอ่ยทุกคนได้ไหม รอบแรกได้อะไรครับ รอบแรกได้อะไรอะรอบแรกได้มีดมานะครับทุกคนได้มาหนึ่งชิ้นละ รอบที่สองครับรอบที่สอง <coughs> โอ้ยขออภัยด้วยนะครับ รอบที่สองได้เป็นชิ้นส่วนนะครับทุกคนชิ้นส่วนห้าสิบนะครับผมแล้วก็รอบที่สาม รอบที่สามได้หน้ากากไฟออกเลยไหมหน้ากากไฟออกเลยไหมเอาไม่ออกนะครับรอบที่สามได้เป็น เอ็ม หกสิบ รอบที่สี่นะครับรอบที่สี่ออกแล้ว รอบที่สี่ออกนี่พี่กีเลยนะทุกคน ไม่ออกเอ้ยที่สี่รอบที่สี่ได้นี้นะทุกคนมาเป็นสี่อันละไปเดี๋ยวเราเริ่มกดแบบหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับก็คือสิบครั้งเนาะ หนึ่งสองสามเลยกดแล้วว่ะทุกคนเอ้ยได้ไอวอลทุกคนเอ้ยได้อันนี้นะครับเอ้ยทุกคนได้ชุดไอ้เหี้ยได้ชุดเฉยเลย เอ้ยได้ทุกคนนะทุกคนเวอร์จัด ต้องขออภัยคำหยาบด้วยนะครับ เฮ้ยทุกคนได้ชุดว่ะ ได้ชุดนะครับทุกคนได้วอลด้วย ได้วอลแล้วก็ได้ชุดนะครับผมเฮ้ยเอาเรื่องจัด ขออนุญาตแคปรูปแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลย คุ้มอยู่นะครับผม เราก็เปิดไปเลยนี่ทุกคน แล้วก็เหลือหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสามแล้วอ่ะตรงนี้มีอยู่สิบสามทุกคนเราได้มาแล้วชุดนี้ไปดูอีกรอบนึงครับได้ไหม ผมจะเอาหน้ากากไฟทุกคนอ่ะได้มาสามละ ชิ้นส่วนครับ ส่วน ทุกคนพี่ว่าน่าจะหมดตัวว่ะ ยากอยู่นะ <coughs> น่าจะออกยากอยู่นะครับทุกคน ไปสิบรอบไปสิบครั้ง สอง เฮ้ยทุกคนบัตรอีโวออกนะครับ ออกเลยเถอะหน้ากากไฟหน้ากากไฟออกเลยเถอะ ประมาณพันสามน่าจะ เสียอีกประมาณเหลือสักพันสามน่าจะได้ไหม ตอนนี้สามสิบสามแล้วนะครับทุกคนเก้าสิบเหลือไม่ไกล เอ้ยได้ทุกคนได้ซ้ำว่ะ โอ้โหหน้ากากไฟไม่ออกเลย เฮ้ยแต่แบบรอบแรกรอบเดียวได้คือได้นี้เลยนะทุกคนมันถือว่าคุ้มอยู่นะ อ่ะอันนี้ได้ชุดซ้ำนะครับ ชุดซ้ำพี่ก็จะไม่เปิดนะแต่ไม่แต่ไม่เหมือนให้เปิดว่ะทุกคน กด อี เอส ซี ออกได้ปะเออนี่ไง แล้วก็หมุนหนึ่งร้อยยี่สิบห้าไปทุกคน ได้ไหมในรอบนี้ขออีกชุดนึงก็ได้ไม่ต้องหน้ากากไฟก็ได้ถ้าหน้ากากไฟไม่ออก โอ้โหไม่มาว่ะทุกคน โอ้โห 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 เรียบร้อยว่ะทุกคน ได้มาเท่าไหร่อ่ะสี่สิบสองทุกคนผมว่าหมดตัวนะ ความรู้สึกผมผมว่าหมดตัวนะทุกคน โห นี่ครับไม่ออกเอ้ยทุกคนได้เอ้ยทุกคนได้ว่ะ ได้ชุดแรกปะ เหมือนได้ชุดแรกนะครับทุกคน เชื่อเอาจัด ขออภัยในคำหยาบด้วยนะครับ เฮ้ยทุกคนมาแล้วมาอีกชุดหนึ่งแล้วสองชุดแล้ว แคปรูปหน่อยละกัน นี่เลย ก็เปิดไปเลยทุกคน นี่มาละสองชุดละ เหลืออีกสองชุดทุกคน ไอ้ใช่ได้สี่ชุดปะเนี่ย โอ้โอ้โห โหเฮ้ยได้สามว่ะโอ้โหได้สามอีกแล้วว่ะ โหนี่ทุกคนตอนนี้ได้ชิ้นส่วนรัวๆเลยนะ โอ้ยหกสิบแล้วทุกคน หกสิบแล้วทุกคน เอาจัดอะ ไม่ออกเลยว่ะ ไอ้สองชุดนี้ออกยากนะครับ <coughs> ไม่มาว่ะทุกคน ไปสิบครั้งหกสิบหกเองอะคนไม่เหลือแปดร้อยละ เชื่อได้ไหมเนี่ย ออกเลยเถอะออกเลยเถอะ โอ้โหไม่ออกว่ะทุกคนพี่ว่าน่าจะหมดว่ะ เพชรน่าจะหมดนะครับน่าจะออก ไม่เพชรหมดก็ไอเนี้ยไอเนี้ยครบอะ ไอมีดครบอะทุกคน เฮ้ย เฮ้ย ชิ้นส่วนมา ชิ้นส่วนมา มีด มีด มีดชิ้นส่วนมา ขอมีดชิ้นส่วนสามดิ เฮ้ย เอาละวะ เอาวะ เท่าไหร่แล้วทุกคน แปดสิบเอ็ดทุกคน ขาดอีกเก้าอัน ไอ้เหี้ยขาดอีกเก้าอัน เฮ้ย เฮ้ย ออกแล้วว่ะ เฮ้ย ไม่มาว่ะ สองอัน สามอันทุกคน สี่อัน ห้าอัน ไอ้เหี้ยได้ห้าอันนะครับทุกคน สาม สี่ ห้าอัน เหลือ เออ คนเหลืออีกสี่อันนะครับ เฮ้ย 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 คน เฮ้ย ได้ละทุกคน เฮ้ย ได้แล้วว่ะ เรียบร้อยนะครับทุกคน เฮ้ย มารัวๆเลยว่ะที่หลังๆอ่ะ ได้ครบแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้มี เก้าสิบห้า อันละ นี่ทุกคน เพชรพี่ก็เหลือ ห้าร้อยแปด เพชรนะครับผมก็เอาไปบวกลบคูณหารกันเองแล้วกันนะครับทุกคนว่าหมดไปทั้งหมดกี่เพชรนะ จาก พันแปดร้อย อ่ะ นี่จาก สองพัน นี่ทุกคน เออ นี่แลกเลยละกัน ขออนุญาตแลกเลยกัน ขอแคปรูปก่อนละกัน นี่ แลกเลย เก้าสิบ ปั๊บ เรียบร้อย โคตรเอา โคตรตึง หน้ากากไฟ ทุกคน พี่ได้มาสามชุดเลยนะ สองพันสามชุดอะ คุ้มอะ คุ้มจัดอะ <coughs> นี่เปิดไปเลย หน้ากงหน้ากากไฟ แคปรูปไว้เป็นประสบการณ์แล้วหน่อย นี่เหลือห้าแล้วทุกคน พี่ไม่สุ่มต่อแล้ว ตอนนี้ก็เหลือทั้งหมด ห้าร้อยแปด เพชรนะครับทุกคน เออ พี่ไม่ค่อยได้มาเข้ามาดู Free Fire เลยว่ะ แบบพวกกิจกรรมร้านค้ามีอะไรมาใหม่อะไรยังไงบ้างวะทุกคน เรามาดูในไอเทมอะไรอย่างงี้มีอะไรแบบ น่าสนจงน่าสนใจหรือเปล่า น่าจะไม่มีว่ะ <coughs> ไม่ไม่ไม่น่ามีนะทุกคน แบบเออไม่น่ามีทุกคน เดี๋ยวเพชรเหลือห้าร้อยแปดเพชร เดี๋ยวเราไปสุ่มลูกซองกันต่อเลยละกัน <coughs> เพชรเหลือห้าร้อยแปดเพชรไปสุ่มลูกซองกันต่อเลยละกันนะครับทุกคน เอาหน่อยละกัน ร้อยยี่สิบห้าไปดิ มาดิ มาดิ เฮ้ย ได้ปืนฉีดน้ำห้าอันว่ะ เฮ้ย หกอันว่ะ เฮ้ย โหแร่ เฮ้ย หน้ากากมาว่ะ เฮ้ย อันนี้น่าจะเกลือกว่าตู้นั้นปะวะทุกคน มา <coughs> ได้หน้ากากมาแล้ว แจ๋วเลย เปิดเลยละกัน หกสิบอันนะครับทุกคน ใช้หกสิบอันนะ ขออนุญาตเลยแล้วกันนะ น่าจะได้สามครั้งนะทุกคน ที่ออกอันที่สามกูกรี๊ดเลยอ่ะ โอ้โห ไม่ออกว่ะ โอ้โห โอ้โห แต่นี้พี่ว่าค่อยสุ่มทีหลังก็ได้นะทุกคน เพราะมันเหลืออีกสิบเอ็ดวันนะครับ ได้อะไรอีกอะ เอาได้หน้ากากไฟให้ซ้ำ <coughs> นี่ทุกคน สองร้อยห้าสิบแปด สุ่มเสร็จแล้วกัน นี่ เอ้ย เฮ้ย โอ้โห กูตกใจหมดเลย นี่อยู่ตรงลูกซอง อีเวน เฮ้ย โอ้โห ไม่ได้ สิบห้าเพชรว่ะทุกคน แล้วเสียงกูแผ่วแล้วไง ขอหน่อยละกัน โอ้โห อาหารแมว <coughs> ไป รอบสุดท้ายแล้วทุกคน รอบสุดท้ายแบบสิบครั้งแล้วนะครับ โอ้โห ไม่ออกเลย ลูกซองจ๋า <coughs> โอ้โห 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 เฮียโรคไตตายห่าพอดี นี่ครับ สุ่มไป กดเลยละกันรอบเนี้ย ไม่พูดพร่ำทำเพลงกดแล้ว เฮ้ย โอ้โห ไม่อย่า อย่าค้างนี่กูตกใจ กูก็นึกว่าได้ โอ้โห นี่ครับ ทุกคนก็เรียบร้อยนะครับ ทุกคนก็ถือว่าไม่ได้นะครับ อันนี้เนี่ย ก็เหลือสิบสามเพชรนะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวเอาเป็นว่า เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ย พี่จะมารีวิวแทนแล้วกันนะครับ ก็คือจะมารีวิวต่อจากอันนี้แล้วกันนะครับ ทุกคน ก็คลิปก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ทุกคน ถ้าใครชอบใจคลิปนี้เนี่ย พี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ทุกคนก็ดูเอานะครับว่า สองพัน เพชรเนี่ย หมดไปกี่เพชรนะครับ ทุกคนก็บวกลบคูณหารเอานะครับผม ก็สำหรับพี่ว่าเติมประมาณ สองพัน เพชรอ่ะ พี่การันตีแล้วนะทุกคน พี่ว่ายังไงก็ได้แน่นอนนะครับผม ประมาณ สองพัน เพชรก็ประมาณ สี่ร้อย เกือบ ห้าร้อย กว่าบาทนะครับ ทุกคนเติมก็น่าจะได้แล้วประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าใครชอบใจคลิปนี้เนี่ย พี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ